เขมรหลอกเขมรกันเอง แตกตื่น F สิบหก ล้ำน่านฟ้า ที่แท้โป๊ะแตก แต่คนไทยหาท้องแข็ง หลอกกันเองเป็นตุเป็นตะ สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวสุดขำที่ชาวเขมรนะครับ หลอกเขมรด้วยกันเอง โดยมีคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์นะครับ ที่ถ่ายโดยคนเขมร แล้วนำไปโพสต์ในโลกออนไลน์ โดยตั้งชื่อคลิปว่า ไม่ควรซ้อมรบในน่านฟ้าที่อยู่ติดกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
បី បួនបងប្អូន។
คลิปนี้นะครับทำให้ชาวเขมรด้วยกันเองแตกตื่นว่าทำไมถึงได้บินลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของเขมรทำไมเราไม่ทำอะไรเลย จะปล่อยพวกเสียมทำแบบนี้ได้ตามสบายเหรอ บางคนนะครับถึงกับจะฟ้องศาลโลกกันเลยทีเดียว ยังไม่จบนะครับ ยังมี เฟซบุ๊ก ของชาวเขมรที่ชื่อว่าอวตารนะครับ ซึ่งเพจนี้เป็นเพจที่เล่นข่าวโจมตีไทยอยู่แล้วนะครับ เขาได้แชร์คลิปนี้ลงในเพจของเขา แล้วมีการแคปเป็นภาพพร้อมกับโพสต์บรรยายว่า เครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของไทยสี่ลำ บินผ่านหลังคาบ้านเรือนของชาวกัมพูชา ตามแนวชายแดนลึกเข้าไปในอาณาเขตกัมพูชาอย่างน้อย ห้า กิโล ทำไมพวกเขาไม่ยิงเครื่องบินเหล่านั้นให้ตก หากทำให้คนเจ็บก็เท่ากับทำให้ผู้นำเจ็บ แถมมีโพสต์อื่นนะครับที่เหมือนจะปลุกระดมคนเขมรด้วยกันด้วยนะครับ อย่างโพสต์นี้นะครับเขาโพสต์ไว้ว่า สนับสนุนการเมืองเต็มที่ ลุกขึ้นมาทีละคน เอาชนะศัตรูที่ลุกลานแผ่นดินของเรา เขมรที่มั่นใจว่าตัวเองฉลาดและเก่งกาจนะครับ แต่กลับถูกเขมรด้วยกันเองหลอกจนหัวทิ่ม พวกเขาจะรู้ไหมว่าที่จริงแล้ว คลิปที่เป็นกระแสไวรัลของพวกเขาคลิปนี้จะถูกถ่ายที่ไทย น่าจะเป็นแรงงานเขมรนะครับที่เป็นคนถ่าย เพราะที่จริงแล้วฝูงบิน F สิบหก ที่ชาวเขมรถ่ายนั้น คือฝูงบินที่บินในงานครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกองทัพอากาศไทยในวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในงานนี้นะครับ มีการบินโชว์ของเครื่องบินรบ F สิบหก และฝูงบินผาดโผนจากอเมริกาและจีนนะครับ มีการโชว์เครื่องบินอย่างตะการตา การแสดงครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นที่กองบินหกดอนเมืองในประเทศไทยนะครับ แต่สะเทือนไปถึงเขมร เอาละครับผม เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวเขมรกันนะครับ ว่าพวกเขาจะแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ท่านแรกนะครับ ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทำไมปล่อยให้พวกมันบินผ่านได้ง่ายๆแบบนี้มันบินอยู่ในด้านฟ้าของเราหรือของมันกันแน่ถ้ามันล้ำเข้ามาในเขตของเราก็ต้องยิงเตือนให้รู้ซะบ้างว่าเขมรไม่ได้มีดีแค่พูด คอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้กล่าวไว้ว่า เราจะฟ้องศาลโลกให้รู้กันไปเลยว่าใครถูกใครผิดก่อนที่มันจะกลายเป็นสงครามไอ้พวกโจรขี้ขโมยไม่เคยรู้จักพอหรอกวันไหนประเทศของแกต้องพังยับเพราะพฤติกรรมแย่ๆของตัวเองอย่ามาโวยล่ะ ประเทศในอาเซียนหลายประเทศเป็นศัตรูกับพวกแกแล้วระวังไว้เถอะวันไหนที่พวกเราสามัคคีกันขึ้นมาแกจะไม่เหลืออะไรเลย ความคิดเห็นถัดมาครับไทยเพิ่งซื้อเครื่องบินใหม่มาแล้วมันก็เอามาอวดพวกเรา ความคิดเห็นต่อมาครับ ให้มันบินในประเทศของมันเถอะอย่ามาแหยมในเขตของเราจะดีกว่าแต่ถ้ากล้าบินล้ำเข้ามาระวังจะร่วงเหมือนนกกระจอก คอมเมนต์ต่อมาครับ ระวังตกในน่านฟ้าตัวเองนะแต่ถ้าดันเข้ามาในน่านฟ้าของเราแล้วก็อย่าหาว่าเราไม่เตือน ความคิดเห็นถัดมาครับ ไทยมันคิดจะบินล้ำน่านฟ้าของเราเพราะมันดูถูกเราว่าถึงจะล้ำเข้าไปแค่ไหนเราก็ไม่กล้าทำอะไรเขมรมีแต่ปากขี้คุยแต่ไม่กล้ายิงเลยสักนัด คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามถ้ามีการบุกลุกล้ำน่านฟ้าเขามีสิทธิ์เตือนก่อนถ้าไม่ฟังก็ยิงตกได้เลย ความคิดเห็นต่อมาครับ บินขึ้นบินลงอยู่ได้ถ้ากล้าล้ำน่านฟ้าเราระวังจะร่วงเหมือนตอนเสียปราสาทพระวิหาร ความคิดเห็นถัดมาครับ พวกมันเก่งแต่ปากถ้ามันเก่งจริงตอนเสียเขาพระวิหารไปน่าจะได้คืนแล้วนะแต่สุดท้ายก็แพ้เราอยู่ดี ความคิดเห็นถัดมาครับปล่อยให้พวกมันบินผ่านไปมาอยู่ได้ไม่มีแผนการอะไรเลยเหรอรู้จักยุทธศาสตร์บ้างไหม ความคิดเห็นถัดมาครับ นิสัยโจรก็คือโจรอยู่วันยังค่ำไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกพวกมันก็เก่งแต่สร้างเรื่องปั่นข่าวปล้นชิงคนอื่นเหมือนเดิม ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้ามันทิ้งระเบิดลงมาจริงๆคงมีคนตายไม่น้อยแน่ ความคิดเห็นถัดมาครับ มันบินมาเพื่อสอดแนมดูตำแหน่งของทหารกัมพูชาแน่ๆความคิดเห็นถัดมาครับท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่าสมเด็จบอกว่าอย่าใจดีเกินไป ถ้ามันล้ำเข้ามาก็ต้องจัดการซะบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่เคยเห็นกับตาเลยนะอยากเห็นเครื่องบินรบไทยบินในกัมพูชาสักทีจะมีวันนั้นไหมเด็กๆจะได้เห็นด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับไม่กลัวหรอกกัมพูชามีอาวุธป้องกันน่านฟ้าแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้กล่าวไว้ว่าลองถามฝ่ายป้องกันน่านฟ้าของเราดูสิว่ามีข้อมูลอะไรจากไทยไหมคนที่คุมเรดาร์ของกัมพูชาพูดยังไงบ้างถ้าเครื่องบินมันบินผ่านหัวเราแบบนี้รอดูกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงต่างประเทศของเราจะออกมาประท้วงทางการทูตไหม แล้วเครื่องบินพวกนั้นมีระเบิดหรือมิสไซล์ติดมาด้วยหรือเปล่าระบบต่อต้านอากาศยานของเราพร้อมหรือยังรออีกนิดอาจจะได้เห็นการตอบโต้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับเสียมพยายามปั่นเรื่องอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับถ้าเครื่องบินไทยบินเข้ามาในเขตกัมพูชาเมื่อไหร่ก็ต้องยิงมันทิ้งเลย ความคิดเห็นถัดมาครับ ยุคนี้ยังเป็นแบบนี้ถ้าเป็นช่วงสงครามแล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะมีเครื่องบินไทยบินเข้ามาใกล้ชายแดนแค่บินเรียบๆก็โดน เอ เจ็ดสิบสอง ระบบต่อต้านอากาศยานยิงร่วงไปแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้ามันบินล้ำเข้ามาในเขตของเรามันต้องการอะไรกันแน่ต้องการยั่วเราหรือว่าจะแค่ขู่โชว์พลังอย่าใจดีปล่อยให้มันทำอะไรง่ายๆแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ มันอยากจะโชว์ความแข็งแกร่งของมันแต่ก็แค่ทำเรื่องไร้สาระ คอมเมนต์ต่อมาครับ เราไม่กลัวหรอกเรามีกฎหมายระหว่างประเทศคุ้มครองเรา คอมเมนต์ต่อมาครับอย่าไปใส่ใจให้มันวุ่นวายต้องตั้งใจไว้ว่าถ้าเราตายมันก็ต้องตายเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เด็กๆชอบฝึกขับเครื่องบินเล่นกันแต่เรามันคนแก่แล้วเลิกคิดมากเถอะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเคยเป็นอดีตนักเรียนเวสต์พอยต์ คอมเมนต์ต่อมาครับ มันทำแบบนี้มันหมายถึงการข่มขู่เรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ปล่อยให้มันบินไปเถอะเดี๋ยวมันก็ตกลงมาเอง ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้ามันบุกเข้ามาใกล้กัมพูชามีอาวุธที่ยิงเครื่องบินตกได้ทันทีไม่ต้องกลัวหรอก คอมเมนต์ต่อมาครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัวเลยมันทำได้แค่ขู่ ความคิดเห็นถัดมาครับ ไทยอยากจะหาทางแกล้งกัมพูชาแล้วแต่เรายังไม่ยอม คอมเมนต์ต่อมาครับสิ่งสำคัญคือมันบินเข้ามาแล้วแต่เราไม่ได้ทำอะไรให้มันเลย คอมเมนต์ต่อมาครับอยากให้ทุกคนรู้ว่าการช่วยเหลือทางการทูตนั้นสำคัญ คอมเมนต์ต่อมาครับถ้ามันบินเข้ามาในน่านฟ้าของเราลองดูเถอะว่าจะโดนยิงตกหรือเปล่า ความคิดเห็นถัดมาครับ มันกำลังแสดงอำนาจของมันในดินแดนของเราตอนที่เรากำลังเงียบและคิดว่ามันจะสงบลงด้วยวิธีการทูต คอมเมนต์ต่อมาครับ ระวังมันจะตกลงมาแล้วส่งสัญญาณให้รู้ว่าเราไม่ยอมให้ใครมาละเมิดน่านฟ้าของเรา ความคิดเห็นถัดมาครับ ไม่ใช่การฝึกมันคือการโชว์พลังและแสดงอำนาจที่จริงจัง คอมเมนต์ต่อมานะครับจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า ถ้ามันบินเข้ามาในน่านฟ้าของเราเราก็ยิงมันทิ้งทันทีสิ่งที่มันทำไม่ใช่แค่การขู่แต่เป็นการโจมตีที่คุกคามเรา ครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาของคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ เนื้อหาอาจมีความผิดพลาดนะครับเนื่องจากการใช้โปรแกรมแปล ลิงก์ต้นทางนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ